เชิญพบกับรายการ InterGOLD Weekly News สรุปข่าวทองคำประจำสัปดาห์กับผมนายโกอินเตอร์
เป็นสัปดาห์ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าเราได้เห็น การเคลื่อนไหวของราคาทองคำเมืองนอกหรือตัว spot เนี่ยขึ้นไปค่อนข้างรุนแรง นะครับที่ประมาณ 1980 จนกระทั่งนะครับล่าสุดก็มีการพักตัวลงมาแล้วนะครับที่ประมาณ 1960 ก็ประมาณ 20 เหรียญ นะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าตัวค่าเงินบาทของเราเนี่ยที่แข็งค่าแบบ <laughs> มหาศาลเลยนะครับทุกคนน่าจะเผชิญนะครับเพราะว่าค่า เงินบาทเนี่ยพอแข็งปุ๊บ ส่งผลให้ตัวทองคำแท่งบ้านเราเนี่ยหลุด 32,000 มาดื้อๆเลยนะครับแล้วก็ลงถึง ประมาณ 31,700 นะครับบวกนะครับ700 ปลายๆนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยจะมีการ rebound ขึ้นมาแล้วที่ประมาณ 31,900 บาทนะครับก่อนที่จะปิดตลาดไปในวันศุกร์นี้เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพราะว่าตัวที่ rebound นั้นเนี่ยก็คือตัวค่าเงินบาทเองนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าค่าเงินบาทไม่ rebound แล้วเนี่ยเราตัวทองคำปรับตัวลงกว่า 20 เหรียญเนี่ยโอ้โหเผลอๆเราอาจจะได้เห็น 31,600 ได้นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่คนอาจจะรออยู่นะครับเพราะว่า เอ๊ะ ถามมีหลายคนนะครับในไลน์ก็ถามว่าคุณไฮสามารถเก็บ สะสมระยะยาวได้หรือยังนะครับผมก็ตอบไปแบบ เขาเรียกว่าเราประเมินความเสี่ยงก่อนละกันนะครับว่า ถ้าเราจะเก็บสะสมระยะยาวเนี่ยซื้อแบบถือไปเลยปี2ปี3ปีหรือมากกว่านั้นเนี่ย ยังไงปัจจัยที่สำคัญสำหรับทองคำการลงทุนทองคำก็คือ ตัวราคานั่นเองนะครับ คือตัวราคาเนี่ย จำเป็นที่ต้องถูกระดับหนึ่งหรือถูกพอที่เราจะสามารถ รับมันได้นะครับเมื่อ ซื้อไปปั๊บราคาอาจจะมีการลงต่อนะครับหรือว่าลงไปว่างไปมากกว่านี้เพราะว่าถ้าใครมาอยู่ในตลาดทองคำแท่งเนี่ย จะเข้าใจดีนะครับว่าการดอยในตลาดทองคำแท่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกติมากๆนะครับเพียงแต่ดอยใครนั้นสูงดอยใครนั้นต่ำ อันนั้นแหละเป็นจุดที่เราจำเป็นที่ถ้าเราได้ราคาที่ดีมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องแบบเครียดกับมันมากนะครับ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเก็บถือยาวบริเวณแบบ 32,000 สักเท่าไหร่นะครับก็ถ้าจะเก็บบริเวณแถวนี้เนี่ยก็ให้เก็บประมาณ 30% พอไม่เกินนะครับแล้วเหลือไม้ไว้มาเก็บช้อนๆในจังหวะที่ถ้าราคาทองมันลงมา 31,000 ต้นๆเนี่ยคุณค่อยช้อนไปอีก 10-20% ก็ได้ถัวมันมาเรื่อยๆนะครับต้นทุนเราจะได้ถูกลงจนถ้าราคาทองมันเริ่มขึ้นไปจริงๆเนี่ยกำไรเราก็จะได้มากขึ้นความเสี่ยงเราก็จะได้ลดลงด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นนั่นเอง อ่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยก็มีการ rebound ขึ้นมานะครับ 34.5 นะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นแนวต้านที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าถ้าใครได้ตามคลิปผมมานะครับสัปดาห์ที่แล้วผมจะบอกแล้วว่าบริเวณ34เนี่ย34ต้นๆเนี่ยค่าเงินบาทน่าจะมีการ rebound แล้วโดยทางเทคนิคลงมาเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีการลงไปนิดนึงนะครับ 33.8 ก่อนที่จะมา rebound แรงๆอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับตอนประมาณพฤหัสศุกร์นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือ technical rebound ถามว่า เกี่ยวกับการเมืองไหมนะครับก็อาจจะเกี่ยวเพราะว่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ย คือการเมืองเราอ่ะไม่นิ่งเลยนะครับเดี๋ยว ไอ้นู่นนะครับพิธานะครับจะมาละจะมาโหวตไปโหวตมาไม่ผ่านนะครับลุ้นกันอีกทีโหวต2ว่าจะผ่านไหมโหวตไม่ได้นะครับจนล่าสุดตอนนี้เนี่ยเหมือน มันจะไปตกที่ตัวพรรคเพื่อไทยแล้วซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่า หลายคนเริ่มจะเก็งกันชัดแล้วแหละว่าเพื่อไทยมีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับน่าจะอาจจะเป็นมาจากพรรคเพื่อไทยเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยสละเรือแล้ว นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ก้าวไกลจะโหวตไม่ผ่านเนี่ย พอโหวตไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยค่าเงินบาทก็เริ่มแข็งมาเรื่อยๆแล้วเนาะแล้วพอประมาณแบบ ช่วงประมาณสัปดาห์ก่อนหน้านี้นิดนึงเนี่ยค่าเงินบาทก็มีการลงมาแบบแรงๆเลยจนในสัปดาห์นี้ พอที่ถามว่าเกี่ยวกับการโหวตผ่านโหวตไม่ผ่านหรือโหวตไม่ได้ไหมผมว่ามันก็ไม่ค่อยจะเกี่ยวเท่าไหร่แล้วแหละสำหรับส่วนตัวผมนะเพราะว่า อย่างแรกเลย คือ ถ้าเรายังไม่ได้นายกเนี่ยหรือเรายังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยโดยหลักการหรือโดยแบบคิดแบบง่ายๆแบบไม่ได้เก็งกำไรนะค่าเงินบาทไม่น่าจะมีเสถียรภาพนะครับก็เงินบาทน่าจะอ่อนในระยะยาวแต่การที่จู่แข็งมาเนี่ยแสดงว่ามีความหมายว่าคนอาจจะมองว่านะครับนักลงทุนนะคือเราไม่มองแบบประชาชนทั่วไปนะเพราะว่าสิ่งที่จะทำให้เงินบาทมันขึ้นมันลงได้เนี่ยมันต้องเกิดจากกระแสเงินนะครับเงินเข้าเงินออกจากตลาดหุ้นหรือออกจากนอกประเทศจากนักลงทุนต่างชาติลงมาแบบสเปคูเลตหรือจากเงินใหญ่อะไรมาก็ตามเนี่ยเราต้องมองแบบแนวนั้นเราไม่สามารถมองในมุมมองของแบบ ประชาชนทั่วไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยการที่จู่ๆค่าเงินบาทแข็งมาตอนที่ พิธาอาจจะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยแสดงว่าเขามองแล้วว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ไพ่น่าจะตกไปที่ตัวเพื่อไทยแน่ๆแล้วเงินบาทก็เลยแข็งค่าขึ้นมาเพราะมองว่าสุดท้ายแล้วในท้ายที่สุดแล้ว ประเทศเราก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลได้อยู่ดีเพียงอาจจะไม่ใช่ตัวก้าวไกลแต่ก็เป็นทางเพื่อไทยเอง ซึ่งพอมันลงล็อกว่าสุดท้ายก็จัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยค่าเงินบาทก็เลยมีแนวโน้มที่อาจจะแข็งขึ้นมานะครับซึ่งก็แข็งมาด้วยตัวเขาเองนั่นแหละตลาดหุ้นก็มีการ rebound นะครับเพราะว่าหลายคนเอามองเอ้ยทำไมตลาดหุ้น rebound ทั้งที่ก้าวไกลแบบก้าวไกลทำเศรษฐกิจไม่ดีหรอไม่เกี่ยวครับเพราะว่าหนึ่งเลยก้าวไกลเนี่ยเขามีนโยบายแบบค่อนข้างจะ ลดทุนผูกขาดนะครับลดทุนผูกขาดลดอำนาจที่แบบคือเอาจริงประเทศเราเนี่ย บริษัทใหญ่ๆยักษ์ๆเลยอ่ะมันมีเยอะแล้วแบบเขากุมเงินไว้เยอะมากนึกออกไหมครับ ผมไม่บอกชื่อบริษัทแต่ทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะว่าบริษัทในประเทศไทยใหญ่ๆมันมีอยู่ไม่กี่บริษัทหรอกนะครับซึ่งก้าวไกลเนี่ยมีนโยบายที่จะทลายทุนผูกขาดที่เขาแบบหาเสียงมาโดยตลอดเนาะคนประชาชนทั่วไปที่แบบเขาก็ชอบเพราะว่าเขาก็เห็นว่าบางทีการผูกขาดเนี่ยมันทำให้ไม่เกิดการแข่งขันในตลาดหรือคนแบบคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเกิดยากเพราะว่ารายใหญ่เอาไปกินหมดละนะครับนั่นเป็นนโยบายที่ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยในตลาดหุ้นเราเนี่ยมันมีแต่หุ้นประเภทนั้นไงหุ้นที่เป็นรายใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเมื่อก้าวไกลมาทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับความเชื่อมั่นของหุ้นประเภทเหล่านั้นเนี่ยมันก็ร่วงลงมาเพราะแบบเฮ้ยถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลเนี่ยโดนแน่ๆนะครับนั่นเลยทำให้ตลาดหุ้นมีการ ปรับตัวลงมาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดหุ้นเราก็โดนมาแล้วตั้งแต่แบบว่าเรื่องหุ้นสตาร์กนะครับที่มีการฉ้อโกงกันมีการตัดแต่งบัญชีกันก็ทำให้ตลาดมันปั่นป่วนมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็มีหุ้นเดลต้าที่ ก็จากที่หุ้นพึ่งแรงๆเนี่ยก็มีการพักตัวลงมาตลาดหุ้นก็ตกต่ำอยู่แล้วนะครับอยู่ในเซนติเมนต์ที่ไม่ดีพอก้าวไกลมาได้นะครับเขาก็มีการมองว่าเอ้ยแบบนี้เนี่ยถ้านโยบายผ่านเป็นนายกแน่ๆนะครับสมมติถ้าเป็นนายกผ่านปุ๊บเนี่ย พวกทุนผูกขาดน่าจะโดนหรือที่จริงอาจจะไม่โดนแต่ด้วยความที่เราอยู่ในตลาดที่มันเป็นการเก็งกำไรเนี่ยคนเขาก็ต้องมองความเสี่ยงไว้ก่อนนึกออกไหมครับเขาก็เลยแบบมีการเทขายมีความไม่เชื่อมั่นเกิดขึ้นในหุ้นประเภทเหล่านั้น ผมก็พูดอันเนี้ยคือพื้นฐานทั่วไปแล้วแต่พอสุดท้ายเนี่ยพอก้าวไกลไม่ได้นะครับพอก้าวไกลเหมือนแบบพลาดแล้วโหวตรอบแรกไม่ได้แล้วค่าเงินบาทดูมันจะแข็งขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเกิดจากกระแสเงินเนี่ย มันไหลกลับเข้าตลาดหุ้นพอตลาดหุ้นจากที่หลุด 1,500 นะครับลงมาประมาณ 1,400 แบบกลางๆ 1,400 แบบ 1,470 1,480 ตลาดหุ้น rebound อีกครั้งขึ้นมาเหนือ 1,500 นะครับ ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะก้าวไกลไม่ได้ด้วยนโยบายทุนผูกขาดนะเขามองว่าอาจจะไม่เกิดนะเพราะว่าเพื่อไทยสมมติเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลเผลอๆเพื่อไทยอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำอาจจะเป็นพรรค ภูมิใจไทยหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นพรรคลุงตู่หรือเป็นพรรค ลุงป้อมหรือเปล่านะครับที่อาจจะมาได้คือสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันมีรัฐบาลแน่ๆแหละแต่ไม่ใช่ก้าวไกลนั่นเลยทำให้หนึ่งเนี่ยผมมองว่าเงินบาทเนี่ยมันแข็งจากตรงนั้นด้วยนะครับก็คือเงินมันไหลกลับเข้าตลาดหุ้นด้วยนะครับประมาณนั้นนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์เนาะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรแหละเพราะเงินบาทมันแข็งมาด้วยตัวเองนะครับอันนี้น่าจะเป็นหลักๆคือเงินมันกระแสมันไหลกลับเข้าตลาดหุ้นนะครับ จบนะครับแล้วทำไมจู่ๆเงินบาทเนี่ยมันตีกลับมันอ่อนขึ้นมาอีกครั้งทั้งที่เอ้าไหนคุณไทยบอกว่าเพื่อไทยก็น่าจะได้แล้วหรือเปล่านะครับก็ ทุกอย่างนะครับมันมีขึ้น มันมีลงมันต้องมีขึ้นมีอ่อนก็ต้องมีแข็ง จู่ๆเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยแข็งมาประมาณบาทหนึ่งเนี่ยภายใน1อาทิตย์เนี่ยจาก35ลงมา34เนี่ยมันไม่ใช่สถานการณ์ปกตินะครับแล้วมันก็จะเกิดแรงเก็งกำไรเอ้ยลงมาขนาดนี้เนี่ยก็ต้องมีการ rebound ทางเทคนิค นะครับซึ่งผมก็ให้กรอบไว้แล้วว่า 34.5 เนี่ยผมคิดว่าน่าเป็นแนวต้านของค่าเงินบาทแล้ว แล้วก็ก่อนที่เราจะสามารถจัดตั้งได้แบบจริงจังนะแบบผลแบบชัดเจนว่าใครสุดท้ายใครได้เป็นรัฐบาลกันแน่เนี่ยผมคิดว่ากรอบเนี่ยน่าอยู่ที่ 34.5 กับ 34ประมาณเนี้ยวนไปเรื่อยๆจนบ้านการเมืองบ้านเรามันสงบหรือว่ามันลงตัวจนได้นะครับผมคิดว่าน่าอยู่แบบนี้แล้วอาจจะแข็งต่อนะครับเพราะว่า คือผมไม่รู้ว่าจุดตรงไหนเนี่ยเป็นค่าเงินบาทที่เป็นปกติของเราแต่ผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่ 34-35 นี่แหละนะครับก็ถ้าทุกอย่างมันลงตัวทุกอย่างมันเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ในกรอบประมาณนี้อาจจะไม่ได้แข็งไปมากกว่านี้แหละนะครับเพราะว่าตัวดอลลาร์เนี่ยในระยะสั้น ในสัปดาห์หน้าก็จะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเฟดอยู่ดีนะครับมีเกี่ยวกับเฟดจะมาขึ้นดอกเบี้ยซึ่งเราเริ่มเห็นแล้วว่าตอนทองคำมีการพักตัวดอลลาร์มีการแข็งตัวขึ้นนะครับอาจจะรับเฟดในสัปดาห์หน้าไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแบบนี้นั่นเองนะครับถามว่าอ้าวคุณไฮแล้วอย่างนี้ ทองคำเล่นยังไงดีนะครับบอกเลยทองคำ spot เนี่ย มีโอกาสพักตัวแล้วกันนะครับมีโอกาสพักตัวหลุดลงมาที่ประมาณ1950 1935ประมาณนี้อันนี้คือลงแบบแรงๆเพราะอาทิตย์หน้าเนี่ยมีข่าวขึ้นดอกเบี้ยมันกระทบทองคำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถหลุด1960ได้ยืนแบบนี้ได้นะเราจะได้เห็น1960จนถึง1980ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันเบรกขึ้นไปด้านบนเพราะว่าถ้าข่าวเฟดออกมาแล้วไม่ทำให้ราคาเนี่ย หลุดไปหลุด 1,900 หรือหลุด1950เนี่ย ผมมองว่าราคามีโอกาสดีขึ้น 2,000 ได้นะครับเพราะมันไม่มีอะไรแล้วเงินเฟ้อก็ลดแล้วเดี๋ยวเฟดก็น่าจะไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยแล้วแหละหลังจากนี้นะครับถ้าเขาสามารถยืนได้นะถ้าทองคำยืนได้เหนือ1950เนี่ยผมว่า 2,000 น่ะเดี๋ยวก็มานะครับแต่อันนี้เราต้องรอดูต่อนะครับว่าผลเอกกระทบของการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้แล้วก็เฟดจะมาพูดอะไรจะทำสะเทือนตลาดหรือเปล่านั่นคืออีกเรื่องนึงนะครับแสดงว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยทองคำเมืองนอก มีโอกาสพักตัว ส่วนทองคำไทยยังไงดี เหมือนเดิมนะครับจริงก็พูดมาบ่อยแล้วช่วงนี้ทองคำไทยด้วยค่าเงินบาทมันวิ่งสวนทางกับ ตัวทองคำมาโดยตลอดนะครับแล้วครั้งนี้มันวิ่งแบบ คือว่าวิ่งแบบมั่วๆซั่วๆมากๆไม่มีทิศทางเลยแทบจะเก่งกับแทบจะมองทิศทางค่าเงิน ตัวทองคำแท่งเนี่ยยากมากผมเลยจึงแนะนำให้ช่วงนี้ถ้ามันผันผวนนักใช่ไหมผันผวน100บาท200บาทง่ายๆใช่ไหมคุณเล่นรอบไปเลยนะครับคุณเล่นรอบไปเลยคุณพยายามเก็บราคาถูกๆไว้แล้วขายสูงๆไว้ประมาณ100-200บาทเนี่ยล่าสุดมีการไปถามในไลน์นะครับมี แฟนมี FC นะครับมีคนที่มาชมไลฟ์เนี่ยเขาก็มาแชร์ให้ฟังนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเล่น 70-100 บาทนะ วันหนึ่งเนี่ยมีได้ 100-200 บาทเลยหมายถึงต่อรอบนะครับไอตัวเงินที่เขาลงเนี่ย อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่แต่แบบรอบหนึ่งที่เก็บได้อะ100-200 บาทเลยก็คือ 100-200 บาททองนะครับถือว่าเยอะมากเลยนะภายในวันวันเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเกิดมาเป็นเดือนแล้วทุกท่านมันเกิดมา2เดือนแล้วที่ราคาทองเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย 31,800 จนถึง 32,200 เนี่ยคุณเห็นอยู่แล้วมันวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ400 บาทแบบเนี้ยเราก็แบ่งรับแบ่งสู้เล่นกันแค่นี้พอหรือเราแบ่ง 31,800 ถึง 32,000 เนี่ยเราเล่นอย่างเงี้ย 100-200 บาทเก็บไปเรื่อยๆเลยครับทุกท่านมันเล่นง่ายนะครับยังไม่ต้องไปเก็งว่าไปซื้อปั๊บเดี๋ยวมันจะขึ้นไป 33,000 หรือเปล่าหรือลงหรือมันจะลงไหมถ้าคุณแบบ ขี้เกียจหรือไม่ต้องคิดอะไรมากคุณไปเล่นแค่เนี่ยกรอบ 100-200 แล้วถ้ามันลงช่างมันเราถือยาวนึกออกไหมถ้าราคามันลงต่อ 31,800 ทะลุลงมา 36,000 เอ้ย 31,600 31,500 ไอ้ข้างบนถือไปไม่เป็นไรถือว่าเก็บ ดังนั้นน่ะ แล้วเราค่อยมารอถัวด้านล่างและเล่นรอบแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้เพราะการเมืองบ้านเราก็ไม่นิ่งนะครับดอลลาร์ก็ รอเฟดอยู่นะครับก็มันจะผันผวนแบบเวียงไปอย่างเงี้ยแหละแต่ราคาจะไม่หลุดไปไหนสำหรับตัวทองคำแท่งนะประมาณนั้นดังนั้นช่วงนี้เล่นเก็งกำไรไปก่อนและถ้าจู่ๆเนี่ยราคามัน ลงมาแรงอย่างเช่น 31,700 ต้นๆใครอยากเก็บสะสมระยะยาวก็เป็นจุดที่สามารถเข้าได้เล็กๆน้อยๆคือถ้ามันลงมาแรงๆแปลกๆเนี่ยคุณเก็บเข้าไปได้เลยนะครับก็ทยอยแบ่งรับแบ่งสู้เอานะครับประมาณนั้นพอนะครับ ช่วงนี้ก็เล่นประมาณนี้นะครับส่วนสัปดาห์หน้านะครับที่ผมมองไว้เนี่ย ถ้าวันเฟดนะครับประมาณวันที่27นะครับไม่มีอะไรนะครับราคาทองยืนได้ผมมองว่าเดือนสิงหาเราน่าจะได้เห็น 2,000 บวกๆขึ้นไปสำหรับตัวทองคำเมืองนอกนะครับและทองคำแท่งถ้าเดือนหน้าเดือนสิงหามันน่าจะจบนะครับบ้านเราน่าจะจบและการเมืองไม่น่าจะมีปัญหาทุกอย่างน่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้เห็นรัฐบาลแล้ว ค่าเงินบาทกับทองคำเมืองนอกเนี่ยมันจะวิ่งแบบไม่สู้แบบเขาเรียกอะไรอะ ไม่ขัดกันมากขนาดนี้คือถ้าทองขึ้นแรงๆไป 2,000 เหรียญจริงเนี่ยเดี๋ยวทองมันก็จะปรับตัวยกระดับของมันเองไม่ต้องไปกลัวว่าทองขึ้นแล้วบาทจะแข็งแบบบ้าบอคอแตกอีกไหมอันนั้นไม่น่าจะเกิดนะครับหลังจากเดือนสิงหาไปต้นไป นะครับก็รอแค่สัปดาห์หน้าให้มันชัวร์ๆไปถ้าใครอยากเข้านะครับ หรือกลัวนะครับ รอสัปดาห์หน้าไปเลยสัปดาห์หน้ามันจะจบแล้ววันจันทร์อีกจันทร์นึงอ่ะจะจบเดือนแล้วคุณรอไปเลยแล้วเดือนสิงหาค่อยจัด นะครับแล้วยิ่งถ้าสัปดาห์หน้าราคาเนี่ยไม่หลุด 1,900 เหรียญนะครับเอา 1,900 เหรียญเลยนะ ถ้าไม่หลุดเนี่ยชิลนะครับถ้าหลุดคือโอเคเราไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็จุดที่เราน่าจะเข้าซื้อกันเนี่ยคือผมว่ามันจะอยู่ที่บริเวณนั่นแหละ1950ถึง1970ถ้าเดือนสิงหา ถ้าจบเดือนกรกฎาคมแล้วมันปิดอยู่แถวๆเนี้ยซื้อไปเลย 1950 1970 ซื้อไปเลยเราน่าจะได้เห็น 2,000 เหรียญนะครับตามกราฟประมาณนั้นนั่นเอง อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ พูดเรื่องการเมืองไปเยอะเพราะว่าบางคนแบบเอ้ยไม่เข้าใจนะครับว่าเอ้ยเงินบาททำไมจู่ๆมันแข็งทั้งที่สถานการณ์แบบ เดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมันร้ายเนี่ยเพราะว่าเราต้องมองไว้ก่อนไอ้ที่มันดีมันร้ายเนี่ยเรามองในแง่ของประชาชน ที่แบบไม่ได้แบบใส่เงินเข้าไปในตลาดนะครับแต่ว่าในมุมมองของนักลงทุนต่างชาตินักลงทุนในประเทศเองเนี่ยจังหวะที่เขาชักเข้าชักออกเงินในตลาดหุ้นเนี่ยมันทำให้ ส่งผลกับค่าเงินบาทแบบทางอ้อมด้วยนะครับอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีการเก็งกำไรมีการอะไรอยู่แล้วนะครับจากค่าเงินจากต่างประเทศหรือภายในประเทศนั่นเลยทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมันผันผวนถึงแม้ว่าการเมืองจะดูแปลกๆก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นเรียนรู้กันไปแล้วกันเพราะเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อยๆเดี๋ยวในประมาณน่าจะปีหน้ามั้งเดี๋ยวจะมีเลือกตั้งสหรัฐอีกนะครับอันนี้เดี๋ยวก็สนุกกันอีกทีนึงแต่นั้นจะเป็นฝั่งของดอลลาร์มันน่าจะง่ายกว่าฝั่งบ้านเราเนาะที่เป็นฝั่งของค่าเงินบาทเดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันอีกทีแล้วกัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้หรือเก็บไปถามไว้ในตอนไลฟ์วันพฤหัสอีกทีก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ สวัสดีครับ